สวัสดีนะทุกคน คุณเขามีถ่ายรายการซุปตาพาตาลุยนะ แขกรับเชิญคือหมอปลายพายกระซิบนะทุกคน มีพูดคุยกันแล้วก็พาหมอปลายไปทานข้าวด้วย ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะทุกคน แต่พอเลิกกองนี้แล้วคุณเขาเหมือนจะมีถ่ายอีกกองนึงนะ เป็นทีมงานของพีฟนะทุกคน แล้วคุณเขามีไปเจอพี่แก้ว โอ ไอ ซี ด้วย เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะว่าคุณเขาถ่ายอะไรกันบ้าง แล้วพอเลิกงานแล้วก็ดินเนอร์กับลูกสาวชิลๆนะทุกคน แต่ที่ชิลไปกว่านั้นนะทุกคน คือตอนกลางคืนคุณเขามีออกไปข้างนอกด้วย ออกไปข้างนอกตามประสาหนุ่มโสดนะทุกคน จัดไปยาวๆ แล้ววันนี้คือกองเมื่อวานนะ ดูเหมือนว่าน้องเนยจะไปออกกองกับคุณเขานะทุกคน แล้วน้องเนยคือน่ารักมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่น้องอยู่กับพี่โต้งก่อน จัดไปให้พี่โต้งน่ารักเหมือนกันเลย แบ๊วมากขนตายาวเชียว แล้วเดี๋ยวเราไปดูอันนี้นะทุกคน คือน้องเนยเป็นเด็กฝึกงานดีเด่นได้เลย โยนคำถามให้คุณเขาคือถูกใจมาก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอพี่นิกกี้ครั้งแรก
โอ้โหสวัสดีค่ะ ยูทูบเบอร์สวัสดีค่ะ
เรามาเจอพี่นิกกี้ครั้งแรกนะคะ เราก็เป็น เอฟ ซี พี่นิกกี้
บอกแล้วไหมเห็นหน้าเห็นแก่สะดือขอสะดือขอน้องเอาสะดือขอหน้าคอยเอา ไม่เอาเดี๋ยวพอคนดูเยอะๆคอยมาหน้าเอาสะดือขอเร็วเอาสะดือทำได้
ขอถามพี่นิกกี้ด้วยค่ะว่าคลิปเวียดนามลงเมื่อไหร่คลิปเวียดนามลงเมื่อไหร่
บอกแล้วไหมเห็นหน้าเห็นแก่สะดือขอ
คลิปเวียดนามลงเมื่อไหร่
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เป็น เอฟ ซี ติดตามพี่นิกกี้อยู่ค่ะ ก็เลยถามพี่นิกกี้ว่าคลิปเวียดนามลงวันไหน มีคนติดตามเยอะเลยค่ะ ก็อยากรู้ว่า
กูรู้แล้ว พี่หนูถามมาพี่รู้แล้ว ใครใช้ให้มาถามนะจ๊ะน้องเนย
เลยถามเอง
แล้วเลิกฝึกงานเมื่อไหร่
เดือนธันวาค่ะ
อ่าโอเครอติดตามน้องเนยนะครับในช่อง Happy Boy นะจ๊ะ